มาห่อของขวัญจ้ะ ให้ลูกให้เพื่อนนะคะเนาะ ส่วนของส่วนของพ่อใหญ่ซื้อแล้วจ้ะ ห่อเรียบร้อย เป็นความลับจ้ะ แต่นี่ห่อให้เล็กน้อยค่ะให้เพิ่นได้ห่ออย่างละอันนี้เนาะ ให้เพิ่นได้จับได้หลายได้หลายอันนี้ค่ะ ได้หลายห่อจั่งซี้นะได้พอได้เพิ่นได้แกะเล่นจั่งซี้ค่ะ อย่างละนิดละหน่อยเนาะ ส่วนมากเป็นของที่เพิ่นชื่นชอบกันอยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่าเราก็สิซื้อแบบว่าแยกๆเนาะ ไม่ไม่ห่อบ่ได้ห่อรวมอะค่ะ อ้ายโอกุดก็ซื้อให้น้อง น้องก็ซื้อให้โอกุดเมื่อวานพามนุษย์ไปหาของให้อ้ายเพิ่นจ้ะ อืมสวยห่อได้จักห่อแล้วหนึ่งมื้อนี้ก็สิห่อให้มันแล้ว พยายามห่อให้มันแล้วก่อนเด็กน้อยสิมาเนาะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ อันนี้ของอามันดุดห่อให้อ้ายจ้ะเมื่อวานเนาะห่อกับพ่อเพิ่นค่ะติไปเฮ็ดงาน <coughs> ว่าถ้าเกิดว่าบ่ห่อนะคะเดี๋ยวเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิอันนี้เนาะก็มื้อนี้ทรงทรงบ่ค่อยเจ็บว่าซั้นว่าแล้วก็ที่เห็นแผลเลาน่ะค่ะ คือแบบว่า อ่า มันติเปลี่ยนให้เลาทุกมื้อเนาะ มันก็เลยแบบว่าถุงมันบ่ได้อยู่นำนำเลาโดนจั่งซี้ค่ะ มันก็เลยเป็นเป็นแบบว่าบ่ได้บ่ได้หมักหมมเนาะค่ะ มันบ่แม่นว่าหมักหมมนะมันสิเป็นคือหยังเกาะคือคือพลาสติกเนาะค่ะ มันจะยามเราเหงื่อออกจั่งซี้เนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าเฮ็ดให้ผิวมันบะผิวมันนิ่มจั่งซี้นะค่ะ นี่เฮ็ดเฮ็ดให้เปลี่ยนให้ทรงทรงบ่เจ็บว่าซั้นว่า แล้วก็เห็นแผลเลาแบบว่ามันบ่แดงคือมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นแดงจนว่า <coughs> แต่ก็ย้านอยู่ย้านแบบว่ามันอักเสบจั่งซี้ แต่ว่าไคอยู่นางพยาบาลเพิ่นมาก่อนหน้านี้เพิ่นบอกว่ามัน มันบ่เป็นหยังก็เลยโล่งใจไปค่ะ <coughs> เพราะว่าเลาบอกว่ามันเป็นแค่แบบว่าบางเทื่อถุงมันอยู่กับเราน่ะ คือแบบว่าเบิดมื้อจั่งซี้เนาะ การเราย่างเราหยังมันก็อาจจะเสียดสีบ้างจั่งซี้ค่ะ เพราะว่ามันมันหนักเดะเนาะ บัดนี้คนคนนี้นั่งแต่ให้อยู่บ้านแบบบ่ให้ไปไสก็ต้องบ่รู้เลาอยู่บ่ค่อยเป็นค่ะสิย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นอนอยู่ค่ะแต่ว่าเลาก็สิเฮ็ดเหมือนเลาก็สินอนแบบว่านอนอิ่มแล้วเลาก็สิบ่ได้บ่ได้ไปนอนแบบว่าในโซฟาตลอดจั่งซี้เนาะเลาสินั่งสิย่างสิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังให้ลูกเลานั่นแหละแต่จะบอกเลาอยู่แบบพยายามอย่าเอาไว้ให้มันมันหนักถ้าถุงมันหนักมันก็สิดึงผิวเราลงมาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ก็เปลี่ยนให้เลาพยายามเพราะว่ามื้อนี้ตีบ่ได้ไปเฮ็ดงานเดะตีไปโทรไปถามหัวหน้าแล้วหัวหน้าบอกว่าตีบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้เพราะว่ามันมีคนมาจากในเมืองเฮ็ดมาเฮ็ดว่าซั้นว่าแต่ว่าตีก็ถิ้มเสื้อผ้าไว้ชุดหนึ่งแล้วค่ะไว้อยู่หั้นเนาะว่าตีได้เฮ็ดถ้าตีบ่ได้เฮ็ดก็บ่เป็นหยังก็มื้อหลังค่อยไปเอาจ้ะเพราะว่าเผื่อได้ไปแทนเขามื้อรุนนำเนาะ <coughs> นั่นแหละเห็นเลาบ่เจ็บก็ไคอยู่มื้อนั้นคือทรงเลาเจ็บนะคะคือเพิ่นติสิว่าจั่งใดล่ะคือมันมันแดงเหลือเลยนะคิดว่าทีแรกในใจว่าเออหรือว่ามันจะอักเสบให้นางพยาบาลมาเบิ่งมันบ่อักเสบแต่มันก็แดงนะคะ <coughs> ตีก็เลยแบบถ้าแม่นตีอยู่บ้านเนี่ยเลาสิได้เปลี่ยนแต่เช้าแหน่ค่ะจักหน่อยไปโรงเรียนก็เปลี่ยนให้เลาโลดสิได้บ่บ่ถิ้มไว้โดนเนาะ <coughs> คือจั่งมื้อวานน่ะค่ะไปซื้อของไปซื้ออั่นนาฬิกาเซอร์ไพรส์เมียเนาะตีก็บ่ได้รู้ว่าเลาไปซื้อ <coughs> คิดว่าเลาไปหาของขวัญให้ลูกเลาแล้วก็ตีก็นั่งกินอาหารไว้กินอาหารกับอามันดวนอยู่แต่ว่าเชื่อบ่พี่น้องตีตีจำวันแต่งงานจำวันเทศกาลที่มันมันแบบตีตีเป็นคนที่จำบ่ค่อยจำเรื่องราวแบบต่างๆแต่พ่อใหญ่เลาพ่อใหญ่เลาเป็นคนที่บ่โรแมนติกนะคะบ่โรแมนติกแล้วก็บ่บ่ได้มานั่งเว้าสวีทสวาทกันเดะเว้าก็เว้าร้อนร้อนเสียงดังดังอะจ้ะแต่ว่าแต่สิจำทุกแบบวันนั้นวันนี้จำวันแต่งงานจำวันจดทะเบียนจำอิหยังจั่งซี้เล็กเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะซึ่งเราปกติแล้วผู้หญิงสิจำเนาะค่ะแต่ว่าตีบ่ค่อยจำเดะส่วนมากจะเป็นพ่อใหญ่ตีก็ว่าอั่นเพิ่นยื่นให้ตีตีก็ว่าเอ้าอั่นสิให้ฉันแกะเลยบ่ฉันยังบ่ต้องรออั่นเปิดตอนคริสต์มาสบ่เลาก็ว่ามันบ่แม่นของคริสต์มาสอั่นฉันซื้อให้สำหรับครบรอบแต่งงานเราซั้นว่าเอ้าก็เลยว่าจั่งซี้นึกว่าเป็นแหวนเนาะดีใจหมดไปไหนเป็นนาฬิกาเพิ่นบอกว่าเอาไว้ให้เธอใส่ไปเฮ็ดงานว่าซั้นนั่นค่ะลูกชายหล้าตีเลิกเรียนมาหิ้วปากมาจ้ะ เป็นแผลทั้งลิ้นทั้งศพจ้ะ อากาศมันเย็นเนาะ มันติดลบเพิ่นเอา เอาลิ้นไปแตะกับ เอ่อเขาเรียกหยังเกาะ บ้านเราเอิ้นว่าหยังเกาะ ท่อบ่จ้ะ มันก็คือจั่งมันดูดนั่นแหละ หือ ตื่นแล้วลูก ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวจะดูจะไม่นอน
Og det giver kan vand.
อืมคอนวันเดี๋ยวมามาดูถุงอ่ะสิเอออืมเจ็บไหมอืม
Jeg må se.
มันจะเจ็บ โอเคจ้ะอันนี้เนาะค่ะพออากาศมันหนาวเนาะจ้ะเนาะ เอ่อเฮาก็สิเปิดไฟเนี่ยค่ะ ไฟนี่เนาะมันจะอุ่นจ้ะ มันจะร้อนเนาะ ใครมาเนาะนะคะ ไก่มันก็สิอยู่ร่วมๆกันเนาะค่ะ อืม แต่ว่านก นก นกตีอันค่ะ ตีบ่ได้มีเนาะ แต่ว่าตีมันเป็นอันนี้ มันก็ไปนอน อันนี้ได้จ้ะ เดี๋ยวดูสิ มีไข่บ่มื้อนี้บ่ไข่ อาหารทำไมหมดเร็วจังเลยลูก หืม หืออาหารคือหมดเร็วแท้ให้มาเมื่อวานนี่ น้องนกจ้ะ นกกระทาน้อย พี่น้องถามตีมาอยู่ว่าตีคือบ่บ่เหลือไข่ไว้เนาะค่ะ จงไข่ไว้ให้เพิ่นไข่ให้เพิ่นให้เพิ่นฟักกันนะ ตีมีเครื่อง ถ้าตีอยากได้ไข่อยากได้ลูกไก่แล้วจ้ะ ตีก็มีเครื่องฟักอยู่เนาะ แต่ว่าตีบ่อยากได้แล้วแม่จ้ะ เลี้ยงแค่นี้ก็ได้เก็บไข่กินทุกมื้ออยู่ มื้อละสี่ฟองห้าฟองจ้ะ ก็เลยบ่บ่อยากได้อันไก่ปานใดเนาะ แค่นี้ก็เลี้ยงบ่หวาดบ่ไหวค่ะ อืม เลี้ยงเพราะเราบ่เหงาเป็นหมู่ซื่อๆจ้ะ ก็เลยเอาแค่นี้เนาะ ตัวละสองร้อย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืม เห็นบ่ แค่นี้ก็เป็นเกือบสองพันแล้วจ้ะ ซื้อเพิ่นมาเดะ เพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ อย่างหัวอาหารสอบนี่ก็ประมาณสองร้อยกว่าโครนจ้ะ ก็ถุงตีไปซะถุงละพันเนาะ ก็บ่ถึงดอกว่าประมาณแปดเก้าร้อย ถามว่ามันคุ้มบ่กับการเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่จั่งซี้ มันก็บ่ค่อยคุ้มปานใดค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวมันต้อง มันต้องเสียค่าไฟหลายเนาะ เพราะว่าเราต้องเปิดไฟเฮ็ดความอุ่นให้เขาแหมค่ะ เนาะ ไฟอันนี้ แล้วก็ไฟอันนี้นะคะ กินไฟเดะ ไฟสร้างความร้อนนี่ จะกินไฟเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะถาดน้ำนี่ เพราะหน้าหนาวมันจะ น้ำจะเป็นน้ำแข็งเนาะเราต้องไปซื้อมาใส่ค่ะ เพื่อที่จะบ่ต้องไปเปลี่ยนบ่อยๆเนาะ นะคะซื้อสองอัน อันนี้กับอันนี้ นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น คนมักเลี้ยงไหมจ๊ะ มักเลี้ยงไก่มักหยังสิเอาไว้ท่าเบิ่ง นั่นแหละ ก็เลย เอามาเลี้ยงเนาะ ที่เคยเลี้ยงไปแล้วชุดหนึ่งแล้ว มันมีตัวเหมือนแมวป่ามากินไปนะจ๊ะ ก็เลยมาลงใหม่ชุดที่สอง ชุดที่สองเนี่ยเป็นเหมือน เหมือนไก่พันธุ์น้อยเนาะจ้ะ ไข่ก็สิได้น้อยเนาะ มันเป็นไก่พันธุ์ไข่แหละจ้ะ มันถึง มันจะเป็นพันธุ์น้อยเนาะ แต่ก็ตาฮักดีอยู่ คุ้น คุ้นกับคนจ้ะ คุ้นกับคนย่างบางเทื่อย่างนำก้นเราเลยเดะ ไปเข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะบ่สบายเนาะ นะเหตุผลที่ตีว่าเป็นหยังคือบ่อยากบ่อยาก บ่อยาก อั่น ฟักไข่เพิ่นฟักไข่นั่นนะคะ ตีพอแล้วเนาะ พอแล้วไข่แต่ก็มันไข่มาสุกคนสุฟอันนั้นนะคะ สุกโตนี่ก็ ถ้ามื้อละห้าฟองก็ได้หลายเดะ เข้าบ้านก่อนค่ะพี่น้องหนาวแล้ว เพื่อนบ้านติ โอเคค่ะ คลิปนี้จบไปแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ